ชมประเสริฐ รอชมคอนเสิร์ตอีกที
ขอบพระคุณครับ
10 นิ้วของลูกหลานนะครับ ก็ ต้องขอกราบประทานอภัยหากแม่แม้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดวาจาหนึ่งวาจาใดนะครับล่วงเกินพระคุณท่านนะครับ เรื่องราวในท้องเรื่องนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับคำพูดที่เป็นพื้นบ้านของเรานะแม่เนาะก็อย่าถือสาลูกหลาน เพื่อความเป็นอรรถรสเพื่อความสนุกสนานและความเข้าถึงและเข้าใจกันได้ง่ายนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้แม่จ๋าพ่อจ๋าทีมงานของเราแสดงดีไหมแม่ ถ้าดีขอเสียงปรบมือทีมงานคณะเจ้าภาพผู้ใหญ่หน่อยครับ ขอบพระคุณที่ได้ขาได้ใช้นะครับ โอกาสหน้าเราคงได้ย้อนรอยถอยหลังมาพบเจอกันใหม่ ลูกหลานทีมงานพร้อมที่จะกลับมารับใช้พระคุณท่านทุกทุกท่านนะครับผมสำหรับนะครับคืนต่อไปพบกันวันที่ 31 นะจ๊ะแม่จ๋า 31 เราทำการแสดงกันอยู่ที่วัดบ้านโคกกลางตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัยนะครับ อยู่หลังบขส.ประโคนชัยจะแม่จ๋าใครจะตามไปชมนะครับไปกันได้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะให้ลูกๆหลานๆทีมงานกล้วยหอมบรรจงศิลป์ออกมาล่ำลาแม่ๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณเยอะๆครับ วันนี้ใครลุกขึ้นรำขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เอ้า มาดูแล้วว่าใครจะรวย
ขอก่อนได้ไหมงวดนี้
ใครรำขอให้ถูกกันทุกๆคนครับ
ฮึบ
ช้า
เลีย ลง ก่อนเลียเฮ้ยแสนเลียแม่เว้ยเลือยแสนลึก เลือยแสนลึกแม่เว้ยเลียแสนเลีย ตั้งอ่อนเอ่ยเรื่องเคลีย ยายตาตั้งอ่อนเรื่องเคลีย ถ้าปูไปนะว่ายายเอตา
เฮ้ย
ปูไปนะว่ายายเอตา
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เธอบนละลึงลูก แม่ว่าให้ลูกบ้านหน่อยอย่างทา
ไอ้เชยเช
นังลูกแม่ว่าให้ลูกบ้านหน่อยอย่างทาเธอบนเลยเอ้ยโกนงาว่าเธอวันหลังอปองงาไอ้แม่เมียนความโศกความเจริญไอ้แม่เมียนความโศกความโศก មិនថាអ៊ីខាងជើង មិនថាអ៊ីខាងត្បូង មិនថាខាងជើង ម៉ែវើយ មិនថាខាងត្បូង មូរឹមម៉ែវើយ មូរោង អើយក្រករឹមម៉ែវើយ មូរោង នឹងហក់ស្រកហក់ស្រេ អើយពួរវយាយតា ម៉ែកើតជាតិនេះ ម៉ែបានដើរវដឹងដី ម៉ែកើតជាតិនេះ ម៉ែបានដើរវនឹងដី យាយកើតណែវើយជាតិថ្មី បើបានកើតម៉ែវើយជាតិថ្មី អើយដេញណាវប្រុសា កំដេញណាវយ៉ាក្រ ขยับหน่อยอาจารย์ ยายา ยา ยา เสมอเสมออย่างนี้แหละพี่ เอาเสมอเสมอให้คนแก่รำก่อนนะ เจอหน้ากันนานๆ แล้วก็ตลอดไป สำหรับวันนี้เรามาร่วมสนุกด้วยกันก่อนเลยเด้อ อาจารย์เชย โม เชย เชย จรีนมัด ម្រាមដៃ 10 ក៏លើអស់យាយតា ម្រាមដៃ 10 ក៏នឹងលាអស់យាយតា កូនចៅអបងក៏នឹងសុំលាវទៅហើយ ស្ដើងម្នាយវើយក៏នឹងសុំលាវទៅហើយ ម៉ែគុំបែមុខកាន់ណាតង់ ម៉ែគុំបែខ្នងកាន់តើយ ម៉ែបែមុខកាន់ត បែខ្នងកាន់តើយ កូននឹងលាម៉ែហើយ ម៉ែបានអុយរៀបទទួល ស្ដើងម្នាយវើយ បានអុយនឹងរៀបទទួល วันนี้ใครจะถูกหวย ขอเสียงคนจะถูกหวยหน่อยเร็ว ហើយម៉ែមានមា ម៉ែវើយប៉ុនគុលមកកា ហើយម៉ែមានមា អុយធំវល់គុលមកកា អុយថាយាយមានប្រាក់ អុយយ៉ាងគីចាក់វគីកង អូល្អម្នាយវើយ អុយយ៉ាងគីចាក់វគីកង ដើរផ្លូវទៅណាក៏មិនខកខំអុយណាម្នង ម៉ែនឹងនៅឯណាក៏មិនខកខំអុយណាម្នង អុយជួយអនាយផង អាយុវែងកាំងហេងច្រើនទៅយាយអើយ អាយុវែងកាំងហេងច្រើន ขอบพระคุณครับ สุดท้ายนี้ทีมงานกล้วยหอมบรรจงศิลป์กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจงปกปักรักษาบรรดามิตรรักที่เคารพทุกท่านให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้า คิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง จากพรแห่งพ่อแก่จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้ถูกหวยทุกท่านเลยเด้อ
ก่อน
จะลาขอคำสัญญาสักหน่อย
ว่าจะคอยหาเวลา
เวลาพบกัน
มีเวลาแสน
เอาเวลาแสนสั้น
อยู่ใกล้กัน
ใกล้กัน
หลายวันเหมือนกับเดียวเดี
เหมือนกับเดียวเดียว
ชื่นอุรา มาชุมนุมพร้อมเพ
ชุมนุมพร้อมพร้อม bye bye เด้อ ทุกท่านเลยครับ
สวรรค์เลยเชียว
สวรรค์เลยเชียว เดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะจ๊ะขอบคุณครับครับ
ละเลิง
ระเริงหายเดียว
จะแล
แล้วเดียว
ก็แจ่มใส
ขอบคุณทุกสถานที่เลยนะครับ
ได้
เอาเวลา
เข็มนาฬิกากำหนด
จำใจโง่เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจ้าจำต้องลาน้องพี่ ขอให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน bye bye เด้อ ให้ทุกท่านมีความสุขครับ bye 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 ทุกท่านเลยนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราค่อยเจอกันขอบคุณครับ ขอบคุณครับ